เอาละค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ สิบเก้า เนาะ ปล่อยลูกบอลจากปากชามให้เคลื่อนที่ลงมาตามผิวโค้งลื่น ผิวโค้งอันนี้อ่ะลื่นนะคะ แต่ว่าถ้าท้องชามมีความยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน เสียดทานเขียนผิดนะคะ ต้องทานเนาะ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่าตรงที่สัมประพื้นพื้นนี้มีแรงเสียดทานนะคะ เราก็เลยทำให้ระบบนี้อ่ะเราจะต้องใช้กฎอนุรักษ์พลังงานเนาะในการคิด ข้อ A เขาถามว่าอยากทราบว่าลูกบอลจะเคลื่อนที่ขึ้นไปได้สูงที่สุดเท่าไหร่ ก็คือจุด D ตรงนี้เนาะคือจุดที่เขาต้องการหา จุดที่หนึ่งของเราคือจุดเริ่มต้น จุดที่สองของเราคือจุดที่สูงเคลื่อนที่ไปได้อีกฝั่งที่สูงที่สุดคือจุดนี้นะคะ เราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานเนาะก็คือ อี หนึ่ง บวกงานที่หนึ่งถึงสอง เท่ากับ อี สอง นะคะ จุดที่หนึ่งตรงนี้อ่ะเราจะสังเกตว่าวัตถุมันถูกปล่อย แล้วความเร็ว วี หนึ่ง ของมันอ่ะก็เลยเป็นศูนย์เนาะ เพราะการปล่อย ฉะนั้นพอ วี หนึ่ง เป็นศูนย์ ก็เลยส่งผลให้พลังงานจลน์เป็นศูนย์ไปด้วยเนาะ เราก็เลยไม่ต้องจุดที่หนึ่งนี้ก็ไม่มีพลังงานจลน์เลยนะคะ ก็เลยมีแค่พลังงานศักย์ ก็ E P ที่จุดที่หนึ่งอย่างเดียวเนาะ แล้วบวกด้วยงานเนื่องจากแรงเสียดทานนะคะ เพราะว่ามันถึงมีช่วงหนึ่งก็จริงที่ไม่มีแรงเสียดทาน แต่พอคิดคู่กันทั้งหมดเนี่ย สรุปว่าพื้นมันมีแรงภายนอกมากระทำ ก็เลยต้องมีแรงงานเนื่องจากแรงเสียดทานตรงนี้นะคะ เท่ากับ อี สอง จุดนี้เนาะ จุดนี้วัตถุมีความเร็วเป็นศูนย์นะคะ จุด D ตามรูปนี้เนาะ เพราะว่าวัตถุพอมันเคลื่อนที่มาถึงจุดที่สูงที่สุดใช่ไหมคะ เคลื่อนที่ได้สูงที่สุดเท่าไหร่ สูงที่สุดตรงนี้มันหมายความว่า V ที่จุดที่สองเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์แน่ๆเลยนะคะ อ่ะ เราก็เลยได้ว่า อี เค พอจุดที่สอง V ที่จุดที่สองเป็นศูนย์ด้วยเนี่ย ก็ส่งผลให้ อี เค นะคะ เป็นศูนย์ไปด้วยเนาะ ที่จุดที่สองเป็นศูนย์ไปด้วยเนาะ เราก็เลยละไว้ว่ามันไม่มีนะคะ ก็มีแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่จุดที่สองเท่านั้นเนาะ แล้วก็แยกเป็น M G H หนึ่ง บวกด้วยลบ เอฟ เอส ก็ไม่ต้องมีบวกก็ได้เป็นลบ เอฟ เอส เลยก็ได้นะคะ เท่ากับ เอ็ม จี เอช สอง อ่ะ เราก็แทนค่าเนาะ อ่ะ แทนค่าแรงเสียดทาน แรงเสียดทานในที่นี้อ่ะ มันเป็นอยู่ที่พื้นนี้เนาะ ถ้าวัตถุมันวงกลมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย มีแรง N กระทำ มี เอ็ม จี ชี้ลงนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ N ก็จะเท่ากับ เอ็ม จี พอหาแรงเสียดทานก็จะเท่ากับ mu N mu คือ ศูนย์จุดหนึ่ง N คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ก็จะได้เป็น เขาข้อนี้เขาไม่บอก เอ็ม จี มา เราก็แทนเป็น เอ็ม จี ไปเลยก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็ม จี ไปเลยก็ได้นะคะ มันจะตัดกันเนาะ ตรงนี้มันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เอ็ม จี เอช หนึ่ง ของเราคือ ศูนย์จุดห้า ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง คูณแรงเสียดทานเนาะ เอ็ม จี นะคะ นี่คือก้อนของแรงเสียดทานคูณกับระยะ S ซึ่งระยะ S ในที่นี้คือระยะที่เกิดแรงเสียดทานคือตรงนี้ ก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ นี่คือ หนึ่ง เนาะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ระยะ S เท่ากับ เอ็ม จี เอช สอง คือเราต้องการหาเนาะ สุดท้ายเราจะได้ว่าเราตัดอันนี้ได้ ตัดอันนี้ได้ และตัดอันนี้ได้ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ เอช สอง ก็จะได้ เอช สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมตรนะคะ ทีนี้ข้อนี้คือข้อ A เนาะ ทีนี้ข้อ B เนี่ยเขาบอกว่าลูกบอลจะหยุดณตำแหน่งใด หมายความว่าตำแหน่งที่วัตถุหยุดเนี่ย พลังงานที่จุดนี้อ่ะ ที่จุดที่หยุดเนี่ย E E E สอง เท่ากับศูนย์แล้วเนาะ ก็เราก็ยังเข้ากฎอนุรักษ์พลังงาน E หนึ่ง บวกด้วยงาน หนึ่งถึงสอง เท่ากับ E สอง เหมือนกัน แต่ว่าที่จุดที่สองตรงนี้อ่ะ ที่มันวัตถุมันหยุดเนี่ย มันมีพลังงานกลรวมทั้งหมดเป็นศูนย์ไปแล้วเนาะ E หนึ่ง นี้ก็คือยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจุดเดียวกันนะ E หนึ่ง เป็นจุดนี้นะคะ แต่ E สอง เนี่ยมันหยุดไปแล้ว แต่ไม่รู้หยุดตรงไหนของพื้นนะคะ ก็คือมันจะมี E หนึ่ง ก็จะมี เอ็ม จี เอช หนึ่ง เหมือนเดิมเนาะ บวกด้วย บวกด้วยงานเนื่องจากแรงเสียดทานก็เป็นลบ เอฟ เอส เหมือนเดิมนะคะ เนาะ ก็จะย้ายเป็น เอ็ม จี เอช หนึ่ง เท่ากับ เอฟ เอส เราต้องการหาตำแหน่งที่วัตถุหยุด ก็คือต้องหา S นี่แหละว่าตำแหน่งที่วัตถุหยุดเนี่ยคือตรงไหนนะคะ ซึ่งเราก็จะย้ายข้าง S จะเท่ากับ เอ็ม จี เอช หนึ่ง ส่วนด้วย F ซึ่ง F เราคิดมาแล้วเนาะ เป็นเท่านี้ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็ม จี ก็แทนเป็น เอ็ม จี เอช หนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็ม จี เอช หนึ่ง เราแทนไปเลยก็ได้นะคะ เรารู้ว่า เอช หนึ่ง คือ คือ ศูนย์จุดห้า เนาะ นี้ เอ็ม จี ก็จะตัด เอ็ม จี นะคะ ปึ๊บปึ๊บ เราก็จะได้ระยะ S ออกมานะ S จะเท่ากับ ห้า เมตร แต่ ห้า เมตรคือตรงไหนนะคะ ห้า เมตรคือระยะที่แรงเสียดทาน S นี้คือ S ที่จุดที่เกิดแรงเสียดทาน แถวนี้ใช่ไหม คือรอบที่หนึ่งได้ระยะที่เกิดแรงเสียดทานหนึ่งใช่ไหมคะ เคลื่อนที่กลับมาได้ระยะที่เคลื่อนที่ในแรงเสียดทานเป็นสอง ก็คืออยู่ตรงนี้ สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า แสดงว่าต้องอยู่ที่จุด C ก็คือวัตถุอะวัตถุหยุดที่จุด C นะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ จุด C เพราะอะไรก็เพราะว่าวัตถุมันถลายมาครั้งที่หนึ่ง S ที่เกิดแรงเสียดทานก็ได้หนึ่งเมตรเนาะ พอถลายกลับมาครั้งที่สองก็ได้สองเมตร แล้วก็ขึ้นมาถลายมากับครั้งที่สามได้สามเมตร ครั้งที่สี่ได้สี่เมตร ครั้งที่ห้าได้ห้าเมตร ก็คือห้าเมตรมาอยู่ที่จุด C นั่นเอง จุดนี้นะคะ วัตถุจะมาอยู่ที่ตำแหน่งจุด C นั่นเองเนาะ